หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ช่วยลูกค้าจากความลำบาก โดยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เมื่อความจริงเปิดเผยเธอกลับพบว่าผู้ชายคนนั้นคือเจ้าของโรงแรมทั้งเมือง คืนที่ฝนตกคืนนั้นเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้าดูคนแปลกหน้าเหมือนเดิมอีกเลย พนักงานเสิร์ฟช่วยลูกค้าจนจ่ายค่าห้องไม่คาดคิดว่าเขาคือมหาเศรษฐีเจ้าของเครือโรงแรมทั้งหมด เสียงฝนตกกระทบหลังคาโลหะดังแปะๆกลิ่นกาแฟสดลอยอวนไปทั่วร้านเล็กๆ ริมถนน มินตราพนักงานเสิร์ฟสาววัย20ต้นๆกำลังเช็ดโต๊ะด้วยผ้าชื้น แสงไฟสีเหลืองนวลสะท้อนเงาของเธอบนพื้นกระเบื้อง ประตูร้านเปิดออกพร้อมเสียงกระดิ่งเบาๆ ชายคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตเปียกน้ำเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าของเขาเปื้อนโคลนและมือสั่นจากความหนาว มินตรารีบหยิบผ้าเช็ดหน้าให้พร้อมรอยยิ้มบางๆ ขอโทษนะครับผมลืมกระเป๋าเงินไว้ที่โรงแรม เสียงของเขาอ่อนแรงแต่สุภาพ มินตรามองหน้าเขาแล้วเห็นแววเหนื่อยล้าในดวงตา เธอลังเลเพียงครู่ก่อนจะหยิบกระเป๋าสตางค์ตัวเองออกมา ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายให้ก่อน ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาประหลาดใจ มือของเขารับธนบัตรจากเธออย่างเกรงใจ ขณะที่มินตราเพียงยิ้มแล้วเดินกลับไปหลังร้าน เวลาผ่านไปเพียงวันเดียว ผู้จัดการเรียกมินตราเข้ามาที่ล็อบบี้โรงแรมหรูกลางเมือง เธอเดินเข้ามาด้วยความสงสัย พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบสะท้อนเงารองเท้าของเธอ ตรงกลางห้องมีชายในชุดสูทสีดำกำลังยืนหันหลัง เมื่อเขาหันมามินตราถึงกับเบิกตากว้าง เขาคือชายที่เธอช่วยไว้เมื่อวาน แต่ตอนนี้เขายืนอยู่พร้อมบอดี้การ์ดและผู้จัดการหลายคน เสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงอำนาจ คุณคือคนที่จ่ายค่าห้องให้ผมใช่ไหม มินตราพยักหน้าอย่างประหม่าหัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง เขายิ้มบางๆก่อนกล่าวช้าๆ ผมคือเจ้าของเครือโรงแรมนี้ทั้งหมด มือของมินตราสั่น อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางเวที โดยไม่ทันตั้งตัว เสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊ก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงแตะปลายจมูก เธอไม่รู้จะพูดอะไร ในใจมีทั้งความตกใจและความกลัวปนกัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ แววตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย อบอุ่นแต่ลึกลับ ก่อนที่เขาจะพูดคำบางคำที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คุณกล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ เสียงของเขาเรียบแต่ทรงพลัง คุณช่วยคนแปลกหน้าโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร มินตรายืนตัวแข็ง มือทั้งสองกำชายผ้ากันเปื้อนแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด แววตาคมกริบของเขามองตรงเข้าสู่ดวงตาเธอ กลิ่นน้ำหอมจากสูทของเขาเข้มและเย็น แต่แฝงกลิ่นอุ่นของไม้หอมชวนให้สับสน ผมอยากถามคุณ เขาหยุดชั่วครู่เสียงในห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ คุณเชื่อในความดีที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนไหม มินตรากระพริบตา เธอรู้สึกเหมือนคำถามนั้นลึกซึ้งกว่าที่ได้ยิน เชื่อค่ะ เธอตอบเบาๆ เพราะถ้าไม่เชื่อหนูคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มของเขาไม่ได้เหมือนเมื่อวาน คราวนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจและความตั้งใจบางอย่าง เขาหันไปทางผู้จัดการ ตั้งแต่วันนี้ให้เธอมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉัน เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้อง มินตราอ้าปากค้าง คุณคะหนูแค่พนักงานเสิร์ฟนะคะ ผมรู้ เขาตอบทันที และผมต้องการคนที่มองเห็นหัวใจคนอื่น ไม่ใช่แค่ตำแหน่งบนป้ายชื่อ คำพูดนั้นแทงทะลุใจเธอ ความประหม่าเปลี่ยนเป็นความสับสน ความสับสนเปลี่ยนเป็นความกลัว และความกลัวค่อยๆกลายเป็นความกล้าที่ยังไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เธอก้มศีรษะเล็กน้อย ถ้าท่านไม่รังเกียจหนูจะลองดูค่ะ เขายิ้มมุมปาก เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังแผ่วเบา ดีมาก แล้วคุณจะเข้าใจว่าความช่วยเหลือเล็กๆ ของคุณเมื่อวานมันได้เปลี่ยนอนาคตของคุณไปแล้ว มินตรามองรอบห้อง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมคริสตัล เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในโลกใหม่โลกที่ไกลจากกลิ่นกาแฟในร้านเก่า แต่ในใจกลับมีคำถามหนึ่งดังขึ้น ทำไมเขาถึงเรียกเธอ มันเป็นแค่ความบังเอิญจริงๆ หรือมีอะไรมากกว่านั้น เธอเดินตามเขาออกจากล็อบบี้ บันไดหินอ่อนทอดยาวขึ้นไปยังชั้นบนสุด ทุกก้าวที่เดินเสียงรองเท้า และเสียงหัวใจของเธอดังก้องสลับกัน จนกระทั่งเขาหยุดหน้าห้องกระจกบานใหญ่ เบื้องหน้าเป็นวิวเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เขาหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขาลึกจนเธอไม่กล้ามองตรง คุณช่วยผมไว้ในวันที่ผมต้องการความจริงใจที่สุด เขาพูดช้าๆเสียงทุ้มต่ำจนแทบกระซิบ วันนั้นผมไม่ได้ลืมกระเป๋าเงิน มินตราชะงัก เลือดในร่างกายเหมือนหยุดไหล หมายความว่ายังไงคะ เธอถามเสียงสั่น เขาเดินเข้าใกล้ ใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากเธอเพียงคืบ ผมตั้งใจทดสอบพนักงานทุกคนในเครือโรงแรมของผม แต่คุณเป็นคนเดียวที่ยื่นมือช่วยโดยไม่ลังเล หัวใจของมินตราเต้นแรง อารมณ์สับสนทั้งดีใจทั้งตกใจถาโถมเข้ามา ท่านกำลังบอกว่าทั้งหมดนี้คือการทดสอบ เขาพยักหน้า และคุณคือคำตอบที่ผมตามหามานาน เธอพูดไม่ออก แสงจากโคมไฟเหนือศีรษะส่องลงมาที่ใบหน้าเธอ เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ขณะเธอรู้ว่าชีวิตเรียบง่ายของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขายื่นมือออกไป ยินดีต้อนรับสู่โลกของผม มินตรามองมือคู่นั้น แสงสะท้อนจากแหวนทองคำทำให้ตาเธอพร่า เธอลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยื่นมือรับ ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นจากนอกหน้าต่าง ลมแรงพัดม่านผ้าลู่ขึ้นสูง และในหัวใจของมินตราเธอรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนงาน แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอไม่อาจถอยกลับได้อีกต่อไป เธอยืนอยู่กลางห้องหรูบนชั้นสูงสุดของโรงแรม ลมหายใจของเธอสะดุด แสงฟ้าแลบจากภายนอกหน้าต่างสะท้อนลงบนพื้นหินอ่อน เหมือนประกายจากชะตาชีวิตที่กำลังเปลี่ยนทิศทาง ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แววตาของเขานิ่งลึกแต่แฝงความหมายบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าใจ มินตรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของเขา บางสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา ผมมีสิ่งหนึ่งจะให้คุณ เขากล่าวเบาๆก่อนเดินไปยังโต๊ะไม้สักแกะสลัก มือของเขาหยิบกล่องกำมะหยี่สีดำขนาดเล็กออกมา วางลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง มินตรามองกล่องนั้นด้วยความลังเล นี่คืออะไรคะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยราวกับกลัวจะได้ยินคำตอบที่ไม่คาดคิด เขาไม่ตอบทันที เพียงเปิดฝากล่องอย่างช้าๆ ภายในคือกุญแจโลหะสีเงินสลักชื่อของเธอไว้ตรงด้ามจับ นี่คือกุญแจห้องส่วนตัวของคุณ ในอาคารนี้ มินตราเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอสั่นไหว ห้องส่วนตัว หมายความว่าตั้งแต่วันนี้คุณไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟอีกต่อไป เขาพูดเสียงหนักแน่น คุณคือผู้จัดการฝ่ายบริการพิเศษภายใต้การดูแลของผมโดยตรง มินตราอ้าปากค้าง คำพูดนั้นเหมือนเสียงระฆังดังสะท้อนในหู เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร ในหัวมีทั้งคำถามความกลัว และความไม่เชื่อ เธอยื่นมือไปรับกุญแจ โลหะเย็นแตะปลายนิ้ว มันให้ความรู้สึกหนักแน่นเหมือนความรับผิดชอบที่เธอไม่เคยแบกมาก่อน ทำไมถึงเป็นหนูคะ เธอถามเบาๆ ในโรงแรมนี้มีคนเก่งกว่าหนูตั้งมากมาย เขามองตรงไปที่เธอ เพราะคนเก่งมีมากแต่คนจริงใจมีน้อย คุณมีหัวใจที่ผมต้องการในองค์กรนี้ คำพูดนั้นก้องในใจของเธอ หัวใจมินตราเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในความรู้สึกดีนั้นกลับมีเงาแห่งความไม่แน่ใจแผ่วผ่าน เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เกมบางอย่าง เกมที่เธอไม่รู้กติกา และผู้ชายตรงหน้าอาจเป็นทั้งผู้ให้โอกาสและผู้ปกปิดความลับ ขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น ชายคนนั้นหยิบขึ้นมารับ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนสีเล็กน้อยก่อนพูดสั้นๆ ให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดของเมื่อคืน มินตราขมวดคิ้ว เธอรู้สึกถึงแรงตึงเครียดบางอย่างในอากาศ เมื่อเขาวางสายเขามองมาที่เธออีกครั้ง สายตานั้นไม่เหมือนเดิม มันเข้มขึ้นและเย็นลง มีบางอย่างที่ผมต้องจัดการ แต่คุณห้ามออกจากอาคารนี้คืนนี้ เสียงของเขาเด็ดขาดจนเธอไม่กล้าถาม เขาเดินออกจากห้องทิ้งเธอไว้กับกุญแจในมือ ประตูปิดลงอย่างช้าๆเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง มินตรายืนอยู่ลำพัง เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แต่ในใจกลับมืดมนกว่าทุกครั้ง ลมแรงพัดผ้าม่านปลิว กลิ่นน้ำหอมของเขายังลอยอวนอยู่ในอากาศ เธอรู้สึกหนาวทั้งที่เครื่องปรับอากาศถูกปิด เธอเหลียบมองกุญแจในมืออีกครั้ง ตัวอักษรที่สลักชื่อเธอเหมือนส่องแสงในความมืด เธอไม่รู้ว่าควรดีใจหรือควรกลัว เพราะตั้งแต่เธอช่วยชายแปลกหน้าคนนั้นในวันฝนตก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดูสมบูรณ์แบบเกินจริง และในความสมบูรณ์แบบนั้น เธอเริ่มได้กลิ่นของบางสิ่ง บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปในทางที่เธอไม่อาจคาดเดาได้เลย ขณะที่เธอก้าวไปเปิดประตูเพื่อจะออกจากห้อง เสียงติ๊กเบาๆดังขึ้นจากกล่องกำมะหยี่บนโต๊ะ เธอหันกลับไปมอง และเห็นว่าภายในกล่องนั้น มีกระดาษแผ่นเล็กๆโผล่ออกมา มินตราเดินเข้าไปใกล้ มือเธอสั่นเมื่อหยิบมันขึ้นมาบนกระดาษมีเพียงประโยคสั้นๆเขียนด้วยลายมือสวยสง่า กุญแจนั้นไม่ได้เปิดแค่ห้องพักของคุณ หัวใจของมินตราหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงลมหายใจบางอย่าง อยู่ข้างหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชายในชุดสูทสีดำยืนอยู่ตรงมุมห้อง ทั้งที่เมื่อครู่เธอเห็นเขาเดินออกไปแล้ว เขาไม่ได้มองเธอตรงๆ แต่สายตาของเขาเย็นเยียบจนเธอรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งทั้งร่าง คุณออกไปตอนไหนคะ เสียงของมินตราแทบไม่ออกจากลำคอ เขาไม่ได้ตอบ เพียงเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เงาของเขายาวทาบไปตามพื้นกระเบื้องจนถึงปลายเท้าเธอ คุณไม่ควรเปิดกล่องนั้น น้ำเสียงของเขาเรียบ แต่ทุกคำมีน้ำหนักจนมินตราต้องถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มันมีโน้ตอยู่ข้างในค่ะ ผมรู้เขาพูดทันที และตอนนี้คุณได้เห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่ควรเห็น มินตราใจเต้นแรง อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจากภายนอก แต่ภายในกลับเงียบจนน่ากลัว เขาเดินมาหยุดตรงหน้า ระยะห่างเพียงก้าวเดียว แววตาของเขาเข้มข้นราวกับสามารถอ่านความคิดเธอได้ทั้งหมด คุณอยากรู้ไหมว่ากุญแจนั้นเปิดอะไรได้บ้าง มินตราไม่กล้าพูดแต่เธอพยักหน้า มือของเธอยังถือกระดาษแผ่นเล็กไว้อย่างแน่น มันสั่นจนแทบจะหล่นจากมือ ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วของเขาแตะลงบนกุญแจในมือเธอ นี่คือกุญแจสู่ชั้นล่างสุดของอาคารนี้ ที่ที่ไม่มีแขกคนไหนเคยเข้าไปได้ มินตราเผลอกลืนน้ำลาย ทำไม ทำไมถึงให้หนูคะ เขายิ้มบางๆ เพราะผมอยากรู้ ว่าคุณกล้าพอจะเปิดมันหรือไม่ เสียงคำพูดนั้นดังสะท้อนในหัวเธอ เหมือนประโยคท้าทายที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ เขาหันหลังให้เธอแล้วเดินไปทางประตูลับ ด้านข้างห้อง ถ้าคุณอยากรู้ความจริงทั้งหมดให้ตามผมมา มินตรามองร่างสูงนั้นหายเข้าไปในเงามืด หัวใจเธอสั่นรัว ทุกสัญชาตญาณกำลังบอกให้หนี แต่ขณะเดียวกันความอยากรู้กลับรุนแรงกว่านั้น เธอก้าวช้าๆตามไป ทางเดินแคบและยาว แสงไฟนีออนกระพริบเป็นช่วงๆ เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังสะท้อนยาวในทางเดิน กลิ่นอับและกลิ่นเหล็กเก่าลอยมาแตะจมูก อากาศเย็นจนผิวเธอขนลุก แต่ชายคนนั้นยังคงเดินนำหน้าอย่างมั่นคง จนกระทั่งทั้งสองมาหยุดอยู่หน้าประตูเหล็กบานใหญ่ บนประตูมีตราสัญลักษณ์รูปตัวเอ็มสลักลึกลงในโลหะ เธอจำได้ว่ามันคือโลโก้ของเครือโรงแรมทั้งหมด เสียบกุญแจสิเขาพูดเบาๆ มินตรามองกุญแจในมือ มือของเธอสั่นไม่หยุด แต่สุดท้ายเธอก็ยื่นมันเข้าไปในช่องกุญแจ เสียงคลิกดังขึ้นชัดเจน ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นแปลกๆลอยออกมาทันที มันไม่ใช่กลิ่นของห้องใต้ดินธรรมดา แต่เป็นกลิ่นผสมระหว่างโลหะน้ำหอม และกลิ่นบางอย่างที่คล้ายเลือด ภายในมีเพียงแสงจากหลอดไฟสีขาวซีด ห้องกว้างมากจนมองไม่เห็นขอบ บนผนังมีภาพถ่ายเรียงราย ทุกภาพคือใบหน้าของพนักงานโรงแรม รวมถึงมินตราเอง เธอรู้สึกขาอ่อน นี่มันอะไรคะ เสียงของเธอสั่น ชายคนนั้นยืนข้างหลังเธอ ใบหน้าของเขายังคงนิ่งสงบ นี่คือโครงการลับของบริษัท พนักงานที่แสดงความจริงใจจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด เธอหันกลับไป เพื่ออะไร เขายิ้มช้าๆ เพื่อคัดเลือก ผู้ที่คู่ควรจะรู้ความลับของเครือโรงแรมนี้ ความลับ เธอถามเสียงแผ่ว เขาเดินเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบไปบนภาพถ่ายที่มีใบหน้าเธอ ใช่เขากระซิบ เพราะโรงแรมนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อพักอาศัยเท่านั้น มินตราขมวดคิ้ว แล้วมันสร้างขึ้นเพื่ออะไรคะ ชายคนนั้นโน้มตัวลงมาใกล้ เสียงหายใจของเขาแตะที่ข้างหูเธอ เพื่อซ่อนสิ่งที่ไม่มีใครควรเห็น คำพูดสุดท้ายของเขาทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ไฟในห้องกระพริบถี่ เสียงบางอย่างคล้ายฝีเท้าหลายคู่ดังขึ้นจากในความมืด มินตราก้าวถอยหลัง แต่แล้ว ประตูเหล็กด้านหลังเธอปิดลงดังปัง เธอหันไปจับลูกบิด แต่ประตูล็อกแน่น เสียงหัวเราะเบาๆของชายคนนั้นดังขึ้นจากด้านหลัง ตอนนี้ คุณอยู่ในที่ที่ไม่มีใครออกไปได้ถ้าไม่พร้อมจะรู้ความจริง มินตราหันกลับมา เขายืนอยู่กลางห้อง แสงไฟส่องครึ่งหน้าเผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความจริงของผม เขาพูดช้าๆ และของคุณ มินตรายืนนิ่ง ลมหายใจเธอขาดห้วง ในวินาทีนั้นเธอเข้าใจว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันฝนตก อาจไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือแผนที่ถูกวางไว้ตั้งแต่ต้น เสียงหัวเราะของชายคนนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องใต้ดิน มันไม่ได้ดังมากแต่กลับเย็นเยียบเหมือนลมพัดผ่านผิวหนัง มินตรายืนนิ่งตัวแข็งทื่อ ดวงตาเธอจ้องมองไปที่เขาอย่างไม่เชื่อสายตา แผน เธอพูดออกมาเบาๆ เสียงของเธอสั่นจนแทบไม่เหมือนเสียงตัวเอง คุณหมายความว่าอย่างไง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่บังเอิญ เขาไม่ตอบในทันที เพียงเดินไปที่ผนังอีกฝั่งหนึ่งของห้อง นิ้วของเขาลากไปตามรอยขีดบางอย่าง ก่อนที่แผ่นผนังจะเลื่อนออกเผยให้เห็นห้องอีกห้องหนึ่งที่สว่างจ้า มินตรายกมือบังตา เมื่อแสงส่องเข้ามา ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยจอภาพหลายสิบจอ แต่ละจอฉายภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วโรงแรม ภาพหนึ่งในนั้นคือร้านกาแฟเล็กๆ ที่มินตราเคยทำงานอยู่ อีกจอหนึ่งคือห้องของเธอในบ้านพักพนักงาน และอีกหลายจอแสดงภาพพนักงานหลายคนในมุมต่างๆ เธอหันไปมองชายคนนั้น คุณแอบจับตาดูพวกเรานั้นเหรอ เขายิ้มมุมปาก ไม่ใช่แอบดู แต่คือการทดสอบ โรงแรมของผมไม่ได้ต้องการพนักงานธรรมดา ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้ มินตรารู้สึกเหมือนอากาศในปอดหายไป เธอก้าวถอยหลังทีละก้าว แต่ทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่บนพื้นน้ำแข็งที่พร้อมจะแตก ไว้ใจ หรือควบคุม เธอถามเสียงสั่น เพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่การทดสอบ แต่มันคือการสอดแนม ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ คุณพูดถูกเพียงครึ่งเดียว เพราะบางครั้งการควบคุมคือวิธีเดียวที่จะปกป้องสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญ เธอขมวดคิ้ว อะไรที่สำคัญถึงขนาดต้องทำแบบนี้ เขาเดินเข้ามาใกล้อีกครั้ง ดวงตาของเขาไม่อ่อนโยนอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความหม่นลึกและเจ็บปวดบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เมื่อ10 ปีก่อน เขาเริ่มพูดช้าๆ โรงแรมแห่งหนึ่งในเครือของผมเกิดเหตุเพลิงไหม้ พนักงานคนหนึ่งพยายามช่วยแขกออกมาแต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของไฟไหม้ เธอคนนั้นถูกไล่ออกและ หายตัวไป มินตรากลืนน้ำลาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนู เขาหยุดมองหน้าเธอนิ่ง เพราะพนักงานคนนั้น คือแม่ของคุณ หัวใจมินตราแทบหยุดเต้น ภาพจำแวบขึ้นในหัวทันที แม่ของเธอที่จากไปอย่างไม่มีคำอธิบาย เธอจำได้ว่าแม่ไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นั้นเลย แค่ร้องไห้ในความเงียบทุกคืนก่อนหลับ ไม่ มินตราส่ายหัว คุณโกหกหนูไม่เชื่อ เขาก้าวเข้ามาใกล้ คุณคิดว่าผมไม่รู้หรือว่าทำไมคุณถึงเลือกทำงานในเครือโรงแรมนี้ คุณต้องการหาความจริง และตอนนี้คุณก็เจอมันแล้ว มินตราเริ่มหายใจเร็วขึ้น ถ้ามันจริง ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณพูดทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรก เพราะผมต้องแน่ใจก่อนว่าคุณมีหัวใจแบบแม่ของคุณ เขามองเธออย่างหนักแน่น แม่ของคุณคือคนสุดท้ายที่ผมไว้ใจได้ และตอนนี้ผมต้องการคนแบบนั้นอีกครั้ง คุณใช้หนูเป็นเครื่องพิสูจน์เหรอ เธอตะโกนออกมาน้ำตาเริ่มคลอ คุณหลอกหนูทำให้หนูคิดว่ามันคือโอกาสแต่จริงๆ แล้วมันคือแผนของคุณทั้งหมด ชายคนนั้นไม่ได้ตอบ เพียงมองเธอด้วยสายตาเศร้าลึก บางครั้ง ความจริงก็ไม่อ่อนโยน เขาพูดช้าๆ แต่คุณต้องเผชิญกับมัน ถ้าอยากรู้ว่าแม่ของคุณตายยังไง มินตราชะงัก ทุกเสียงในโลกเหมือนหายไป หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แม่ของหนูตาย เขาพยักหน้าเบาๆ เธอไม่ได้หนีไปเหมือนที่ทุกคนคิด เธอตายอยู่ในที่แห่งนี้ ในโรงแรมนี้ มินตรารู้สึกเหมือนพื้นห้องหายไปใต้เท้า เธอหายใจไม่ออก ทุกภาพในหัวหมุนวนทั้งเสียงหัวเราะของแม่กลิ่นอาหารที่เคยทำ ภาพเงาแม่ที่นั่งร้องไห้ในมุมห้อง ทั้งหมดกลับมาพร้อมกัน คุณรู้ได้ยังไง เธอถามเสียงเบาแทบเป็นกระซิบ เขาหันไปมองจอภาพหนึ่ง ภาพนั้นคือบันทึกจากกล้องวงจรปิดเก่า ภาพเบลอจางแต่เห็นหญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งในควันไฟ เธอกอดเด็กเล็กไว้แน่น เด็กคนนั้นคือมินตราเองในวัย5 ขวบ น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ของหนู ช่วยหนูไว้ เธอพูดเบาๆ แต่ไม่มีใครบอกหนูเลย ชายคนนั้นพยักหน้า เพราะผมปิดข่าวนั้นไว้เอง เพื่อปกป้องชื่อเสียงของโรงแรม และเพื่อปกป้องคุณจากความจริงที่โหดร้าย มินตรามองเขาด้วยความโกรธและเสียใจปนกัน คุณไม่มีสิทธิ์เลือกแทนหนู เขานิ่งเงียบ แต่ในดวงตานั้นมีบางอย่างสั่นไหว ราวกับความเสียใจที่กดไว้ลึกๆ บางทีคุณอาจพูดถูก เขาพูดเบาๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้ว เขาหยิบกุญแจอีกดอกออกมาจากกระเป๋า ยื่นให้เธอ กุญแจออกนี้จะเปิดห้องเก็บเอกสารของปีนั้น ข้างในมีหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้ และชื่อคนที่อยู่เบื้องหลัง มินตรามองกุญแจในมือเขา มันเหมือนเป็นทั้งคำตอบ และคำสาป เธอยื่นมือออกไปรับอย่างช้าๆ โลหะเย็นเฉียบแตะผิวมือ หัวใจเธอสั่นไหวระหว่างความกลัวกับความมุ่งมั่น ชายคนนั้นพูดเบาๆ เมื่อคุณเปิดประตูนั้นคุณจะรู้ความจริงทั้งหมด แต่จำไว้นะมินตรา ความจริงบางอย่างอาจเปลี่ยนคุณไปตลอดกาล มินตรามองเขา แสงไฟกระพริบสลับมืดสลับสว่าง เสียงฟ้าผ่ายังดังอยู่ไกลๆ เธอรู้ดีว่าหากเธอก้าวต่อไปจะไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตเดิมได้อีก แต่ในหัวของเธอมีเพียงเสียงหนึ่ง เสียงของแม่ที่พูดเบาๆในคืนก่อนนอนว่า ความดีไม่เคยหายไปมันแค่รอวันที่ลูกจะตามมันเจอ มินตรากำกุญแจแน่น สูดลมหายใจลึก และก้าวไปยังประตูที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของห้อง ประตูที่อาจนำเธอไปพบความจริง หรือบางทีอาจนำเธอไปสู่ฝันร้ายที่ไม่อาจหวนกลับมาได้อีกเลย มินตรายืนอยู่หน้าประตูเหล็กบานเก่า ผิวโลหะเย็นเฉียบเมื่อเธอแตะมันด้วยปลายนิ้ว เธอสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง กุญแจในมือสะท้อนแสงไฟสลัวสลัวเหมือนเตือนให้เธอกล้าก้าวต่อ เสียงคลิกดังขึ้นเมื่อเธอหมุนกุญแจ บานประตูเปิดออกอย่างช้าๆ กลิ่นฝุ่นและเอกสารเก่าลอยออกมาทันที ภายในมีเพียงตู้เหล็กสองตู้และแฟ้มเอกสารวางเรียงกัน มินตราก้าวเข้าไป มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดแฟ้มแรก กระดาษเก่าเปลี่ยนสีตามกาลเวลา แต่ชื่อบนเอกสารนั้นชัดเจน ชื่อของแม่เธอ ในแฟ้มมีรายงานเหตุเพลิงไหม้ พร้อมภาพถ่ายและบันทึกการสืบสวน เธออ่านข้อความทีละบรรทัด ดวงตาเริ่มพร่าเมื่อน้ำตาไหล แม่ของเธอไม่ได้เป็นต้นเหตุของไฟไหม้ แต่เป็นคนที่เข้าไปช่วยแขกออกจากห้องพัก และติดอยู่ในควันไฟจนหมดสติ เธอตายเพราะเลือกช่วยคนอื่นก่อนช่วยตัวเอง มินตราปิดแฟ้มแน่น น้ำตาไหลไม่หยุดแต่รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แม่ เธอพึมพำเบาๆ หนูรู้แล้ว แม่ไม่เคยทำผิดเลย เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงประตู เขามองเธอเงียบๆก่อนพูดช้าๆ ผมสัญญากับแม่ของคุณไว้ว่าจะดูแลลูกสาวของเธอให้ถึงวันที่พร้อมรู้ความจริง มินตราหันไปมองเขา ในแววตาไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบและความเข้าใจ ขอบคุณที่รักษาสัญญา เธอกล่าวเบาๆ แต่ต่อจากนี้หนูจะเป็นคนดูแลชื่อของแม่เอง ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อย ผมเชื่อว่าคุณทำได้ เขาหันหลังเดินออกจากห้องทิ้งเธอไว้ท่ามกลางแสงไฟสลัว มินตรามองรอบๆห้องอีกครั้ง เอกสารที่เธอถือไว้ไม่ใช่เพียงความจริงของอดีต แต่มันคือพลังของการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ เธอเงยหน้ามองเพดาน รู้สึกถึงอุ่นไอแผ่วเบาเหมือนมีมือของแม่แตะอยู่บนไหล่ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า และในใจเธอพูดขึ้นอย่างเงียบงัน แม่ หนูจะใช้ชีวิตอย่างที่แม่เคยสอน เมื่อมินตราเดินออกจากห้องใต้ดิน ประตูค่อยๆปิดลงตามหลัง แต่คราวนี้ไม่มีความกลัวอีกแล้ว เพราะในเงามืดนั้นเธอได้เจอแสงที่แท้จริงของชีวิต แสงที่ชื่อว่าความจริงใจ และในค่ำคืนนั้นเอง ฝนเริ่มโปรยลงอีกครั้งเหมือนวันแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น แต่คราวนี้มินตราไม่ได้เปียกฝนด้วยความสิ้นหวัง เธอยืนท่ามกลางสายฝนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้า พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโรงแรมเดิม ในฐานะหญิงสาว ที่รู้จักคุณค่าของตัวเองที่สุดในโลก